ติ่งข่าวสวัสดีครับ ติ่งข่าวเทปนี้นะครับทำขึ้นเพื่อคารวะและระลึกถึงนะครับพระเอกตลอดกาลสมบัติเมธานีครับ
ปีนี้เนี่ยเราสูญเสียดวงดาวไปหลายดวงนะพี่ติ๋งนะดาวแต่ละดวงคือดาวจรัสแสงทั้งนั้นเลย
โดยเฉพาะพระเอกหนังไทยนะครับพระเอกตลอดกาลแล้วก็พระเอกหนังไทยที่คนไทยรักมากที่สุดนะครับเราเสียพระเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับที่เล่นหนังมากกว่าห้าร้อยเรื่องเราเสียทั้งพระเอกและนักร้องอย่างอาต้อยเศรษฐาศิระฉายานะครับแล้วไม่กี่วันที่ผ่านมาเราก็เสียพระเอกตลอดกาลสมบัติเมธานีนะครับหรือน้าแอดนะฮะพระเอกตลอดกาลจริงๆครับคนนี้ครับ
ซึ่งพ่อแอดสมบัติเมธานีนะหลายคนบอกว่าเป็นบุรุษที่เกิดมาครบเครื่องจริงๆตั้งแต่วันที่เริ่มเข้าวงการหรือตั้งแต่ก่อนเข้าวงการจนกระทั่งวันสิ้นลมหายใจ
แหมพระเอกสมัยก่อนเนี่ยนะครับคนที่จะเป็นพระเอกเป็นนางเอกได้เนี่ยนะครับมันทั้งต้องสูงต้องรูปหล่อจริงๆนะครับแล้วก็ต้องแบบต้องตามนรลักษณ์เนี่ยนะฮะครบทุกประการเนี่ยนะฮะแล้วที่สำคัญสมัยก่อนมันไม่ได้มีศัลยกรรมเนี่ยฮะคุณหยกครับคุณผู้ชมครับคนที่หล่อก็หล่อแท้ๆคนที่สวยก็สวยสุดๆเลยนะครับจะสวยแบบหมวยแบบตีหรือจะสวยแบบคมขำแบบไทยแท้อะไรอะไรก็ว่าไปนะครับและนายแอดเนี่ยสมบัติเมธานีนี่ก็ครบเครื่องจริงๆฮะเขาเรียนทั้งเทศศิรินนะครับเรียนทั้งอุเทนถวายแล้วก็ทำงานจนกระทั่งเข้าสู่วงการเป็นนักแสดงละครทีวีก่อนนะครับตั้งแต่ยุคททบห้าใช้ชื่อช่องเจ็ดและสมบัติเมธานีเนี่ยนะครับเล่นหนังเป็นพระเอกถึงหกร้อยสิบเจ็ดเรื่องจนกระทั่งกินเนสบุ๊กต้องบันทึกไว้ว่านี่คือสถิติระดับโลกแล้วนะครับเขาไปตามหาดูนะครับในเมืองไทยเนี่ยอันดับหนึ่งอันดับสองนี่อยู่เมืองไทยหมดเลยนะครับพี่เอกสรพงษ์ชาตรีนี่นะครับเล่นมาห้าร้อยเรื่องนะครับเทียบเท่ากับพระเอกหนังอินเดียอีกคนหนึ่งนะครับเล่นห้าร้อยเรื่องเท่ากันนะครับนายแอดชนะขาดครับหกร้อยสิบเจ็ดเรื่องครับเป็นสถิติโลกผมคิดว่าชาตินี้และชาติไหนก็ไม่มีใครทำลายได้หรอกครับ
นอกเหนือจากผลงานการแสดงแล้วพ่อแอดเนี่ยก็ยังมีผลงานเพลงด้วยค่ะ
โอ้ ร้องเพลงประกอบหนังก็หลายเรื่องด้วยกันนะครับกับเพชรราชาวราชนะครับและที่สำคัญกำกับหนังก็กำกับหลายเรื่องแล้วไม่ใช่กำกับหนังแบบ อะไรธรรมดาด้วยนะครับกำกับหนังที่ทำเงินด้วยนะครับกำกับหนังที่แจ้งเกิดดาราอีกหลายคนผมไปดูนะครับหนังเรื่องแม่แตงล่มใบเงี้ยลูกสาวกำนันอย่างเงี้ยนางสาวลูกว่าเงี้ยนะเขาเป็นคนกำกับหนังที่ให้กำเนิดพวกสาวจอมแก่นสาวจอมบูสาวจอมดื้ออะไรพวกลูกสาวชาวนาอะไรทั้งหลายนะครับนี่คือน้าแอดเลยนะครับลายเซ็นของน้าแอดเลยนะครับแล้วได้รางวัลตุ๊กตาทองจากหนังเรื่องศึกบางระจันนะครับเล่นหนังนี่เขาเรียกว่าเล่นปีละประมาณสี่สิบเรื่องด้วยกันนะครับคุณนับดูแล้วกันหกร้อยเรื่องนี้เล่นกันไปกี่ปีแล้วครับเนี่ยนะครับนี่คือน้าแอดแท้ๆเลยนะครับสุดยอดของมืออาชีพและเป็นคนที่คนในวงการนี้รักนะครับแล้วก็คนในวงการนี้พูดถึงนะครับเรียกว่ามาดีแล้วก็ไปอย่างดีเลยนะครับ
ดาราสมัยนี้เนี่ยเรียกว่าเทียบไม่ติดเลยนะพี่ติ๋งมาเพราะว่าในเรื่องของจำนวนการแสดงเนี่ยบางคนก็มีปีละเรื่องเท่านั้นเองปีละเรื่องสองเรื่องพ่อแอดนี่ปีละสี่สิบกว่าเรื่องผลงานการโฆษณาก็ไม่น้อยนะคะพี่
ครับ ครับแน่นอนนะครับผลงานโฆษณาก็ไม่น้อยโฆษณาที่ทำให้สมบัติเมธานีเนี่ยรู้จักยันรุ่นลูกรุ่นหลานนะฮะรุ่นน้องรุ่นลูกผมเนี่ยนะครับรู้จักนะฮะน้าแอดจาก โฆษณา ดี วี ดี เอ เจ ครับพระเอกตัวจริงครับ <laughs> ยุคสมัยที่คนไทยรู้จักแผ่น ดี วี ดี แผ่น วี ซี ดี นะครับแล้วก็รู้จักแผ่น ดี วี ดี ก๊อปนะฮะเครื่องเล่นวิดีโอเครื่องอื่นเครื่องเล่น ดี วี ดี เครื่องอื่นเนี่ยเล่นไม่ได้ครับแต่ เอ เจ เล่นได้ทุกแผ่นนะครับแผ่นผีแผ่นหลอกแผ่นอะไรมาเล่นหมดนะครับเรียกว่าแข็งแกร่งและเป็นพระเอกทุกทศวรรษนะครับเขาเลยเอาคอนเซปต์ของน้าแอดได้บอกว่าพระเอกตัวจริงนะครับ เอ เจ เนี่ยนะครับแล้วก็ดังมากครับน้าแอดครับ
เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง
ในสำหรับดาราปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาเล่นละครน้อยแต่เขารับโฆษณาเยอะจริงๆเนี่ยพ่อแอดเนี่ยก็ละครเยอะภาพยนตร์เยอะแล้วก็โฆษณา สองพัน กว่าเรื่องเลยนะพี่ติ่ง เรื่องของผลงานการแสดงเนี่ยถามอย่างนี้ดีกว่าพี่ติ่งก็วัยไล่เลี่ยกับน้าแอดนะนะกับพ่อแอดเนี่ย
ไม่ฮะเขารุ่นพ่อผมนะครับเขาแปดสิบห้านะครับผมเพิ่งจะห้าสิบนะครับยังอ้อๆอยู่เลยครับ
ถ้านับตามอายุแล้วเนี่ยห้าสิบกว่าอย่างนี้ของพี่ติ่งนะนะก็น่าจะทันในส่วนของผลงานการแสดงของพ่อแอดผูกพันยังไงบ้างคะ
ครับ แน่นอนนะครับยุคสมัยของน้าแอดเนี่ยนะฮะผมเรียกน้ากันแล้วกันนะครับน้าแอดสมบัติเมธานีเนี่ยเป็นยุครุ่งเรืองประมาณตั้งแต่ปี สองสิบมาเป็นต้นมานะครับแต่ผมเนี่ยเริ่มจะดูหนังได้ตอนสองสองผมเรียนป หนึ่งนะครับผมเรียนป หนึ่งอยู่ที่กิโลเมตรแปดสิบนะครับที่ปราจีนบุรีเนี่ยนะครับหนังกลางแปลงมาฉายต้องมีหนังของสมบัติเมธานีนะครับไม่ว่าจะคู่กับนะครับน้าเปียกอรัญญานะครับหรือเพชรลาชวราชนะครับนางเอกในตาน้ำผึ้งเนี่ยนะครับ เรื่องพวกนี้นะต้องมีทุกครั้งไปนะเป็นยุครุ่งเรืองนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นยุคปลายๆที่น้าแอดเริ่มเล่นเป็นบทรองเป็นเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นอะไรต่ออะไรนะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับน้าแอดน้ากรุงศรีวิไลเนี่ยนะครับยุคไล่เลี่ยกันเลยปีสองสองเนี่ยเป็นยุคที่โด่งดังมากและผมเนี่ยนะไปนอนหลับเฝ้าหน้าจอน้าแอดประจำเลยครับเด็กป หนึ่งครับดูได้ไม่เกินเรื่องสองเรื่องครับหลับคาจอตื่นมาทีไรนะครับคนหายไปไหนหมดไม่รู้ทุกทีครับ
เรื่องของสุขภาพร่างกายบ้างหลายคนก็จะจำภาพของพ่อแอดสมบัติเมธานีเนี่ยโอ้โหกล้ามใหญ่กล้ามโตแข็งแรงมีซิกแพคไม่ว่าจะอายุอานามเท่าไหร่ก็ดูเป็นคนแข็งแรงอยู่ตลอด
นี่นะครับอดีตเด็กเทพศิรินนะครับเพราะนั้นเรื่องฟุตบอลเนี่ยเขาเก่งฮะเรื่องรักบี้เขาเก่งนะฮะเรื่องมวยก็เป็นนะฮะเล่นกีฬาหลายชนิดด้วยกันนะครับและเพาะกล้ามด้วยนะครับเพราะนั้นกล้ามน้าแอดเนี่ยนะครับใหญ่มากแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับน้าแอดเคยบอกว่าที่บ้านเนี่ยมีทั้งดัมเบลบาร์เบลนะครับเห็นแล้วต้องออกกำลังกายทุกวันและนั่นทำให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงเราจะเห็นว่าเมื่อสองสามวันนี้เองฮะมีคลิปน้าแอดนะเต้นแทงโก้นะครับเต้นอย่างดีเลยนะครับและที่สำคัญนะครับก่อนที่น้าแอดจะเสียชีวิตแค่วันเดียวยังไปถ่ายโฆษณายังไปถ่ายละครอยู่เลยนะครับเพราะนั้น ร่างกายแข็งแรงครับแล้วเสียชีวิตเนี่ยหมอเขาลงไว้ว่าเสียชีวิตด้วยโรคชรานะครับคือนอนหลับไปฮะแล้วก็หลับไหลไปนะครับนี่เสียชีวิตแล้วก็ยังไปอย่างคนมีบุญเลยนะครับน้าแอดสมบัติเมธานีครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของชีวิตรักชีวิตครอบครัว ก็จัดเป็นหนึ่งบุคคลที่เป็นต้นแบบของคนโรแมนติกอะพี่ติ่ง
ครับนายแอดกับป้าตุ๊เนี่ยนะครับคือกาญจนาเมธานีเนี่ยนะครับเป็นคู่รักกันมาตั้งแต่นายแอดอายุยี่สิบเอ็ดนะครับและป้าตุ๊เนี่ยอายุสิบหกเองฮะมาซักผ้ามารีดผ้าให้สมบัติเมธานีฮะเห็นพระเอกเก๊ๆกังๆนะครับตอนแรกก็ยังไม่ได้รักกันนะครับแต่ก็ใช้วันเวลาจนกระทั่งรักกันแล้วก็แต่งงานกันแล้วก็เป็นคู่รักคู่เดียวจนกระทั่ง สิ้นชีวิตไปนะครับมีบุตรมีธิดาด้วยกันห้าคนด้วยกันนะครับนี่คือความรักของพระเอกตลอดกาลครับมีภรรยาแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับ
อีกคนหนึ่งที่เมื่อสักครู่พี่ติ่งพูดถึงก็คือคุณกรุงศรีวิไลนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เรียกว่าตีคู่กันมาทุกยุคทุกสมัยเลยเหมือนกันกับพ่อแอด
ใช่ครับแน่นอนนะครับสมบัติเมธานีกรุงศรีวิไลเขาเป็นคู่แข่งกันแต่ นายเอ็ดดี้เนี่ยนายเอ็ดดี้คือกรุงศรีวิไลเนี่ยครับเป็นรุ่นน้องหน่อยฮะเป็นพระเอกรุ่นน้องหน่อยนะครับแต่สองคนนี้เคยเล่นหนังประกบกันนะครับชื่อเรื่องสิงห์ล่าสิงห์นะครับ สองคนนี้เล่นการเมืองเหมือนกันครับ นายแอดสมบัติเมธานีลงสมัครสวมาจากการเลือกตั้งนะครับเมื่อปีสี่เก้านะครับและได้คะแนนมาอันดับแปดด้วยนะฮะในกทมนะครับแต่ไม่ทันได้เข้าสภาครับเขาปฏิวัติเสียก่อนนะครับส่วนกรุงศรีวิไลเนี่ยลงสมัครสสฮะตั้งแต่พรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทยลงไปทุกพรรคนะฮะจนล่าสุดมาอยู่พรรคพลังประชารัฐกับลุงตู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสองคนนี้เนี่ยเขาก็แข่งกันมาเลยนะฮะตั้งแต่ภาพยนตร์มาจนกระทั่งมาทางการเมืองก็เล่นคล้ายๆกันแต่เขารักกันดีนะครับมีความรักใคร่กันดีเลยนะครับอย่างที่ผมบอกคุณนะครับกรุงศรีวิไลกับสมบัติปะทะกันครั้งแรกในหนังฟอร์มยักษ์เรื่องสิงห์ล่าสิงห์ผมเป็นประจักษ์พยานด้วยนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตอนนั้นผมเรียนอยู่ป หนึ่งฮะและผมไปนั่งดูด้วยเพียงแต่ว่าผมดูไม่จบนะฮะผมรู้ว่า กรุงก็เป็นสิงห์สมบัติก็เป็นสิงห์นะครับสมบัติเมธานีเนี่ยมาอย่างสิงห์แล้วก็ไปอย่างสิงห์นะครับส่วนเอ็ดดี้กรุงศรีวิไลเนี่ยนะครับวันก่อนเพิ่งเห็นไปไหว้ลุง ป้อมนะครับเพิ่งไปไหว้ลุงป้อมมาผมก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ นายเอ็ดดี้นะฮะกรุงศรีวิไลเนี่ยยังมีความเป็นสิงห์อยู่หรือเปล่าครับ